สวัสดีครับผมในช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้นะครับผม ควาญเสือกับควาญสิงห์นะครับผม ไหว้วานให้ผมนะครับเอาของฝากจาก FC นะครับ ไปให้กับบ้านพลายเลิฟนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับผมเพราะว่าควาญเสือกับควาญสิงห์ครับ มีช้างเล็กนะครับผม เอาของฝากจาก FC ไปให้ไม่ได้ครับผมผมเพราะว่า โรคของพลายเลิฟนะครับเป็นโรคอันตรายนะครับผม พอดีนะครับผม มาโหลด YouTube ครับก็เลยไหว้วานเอาผม ให้ผมเอาไปให้นะครับผม ก็จะเป็นของฝากจาก FC นะครับนี่นะครับ
ไหนครับ
นี่นะครับผม เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมให้ไปฝากพลายเลิฟนะครับผม
ขยับไปอีกครับ
ผมก็ จะเป็นตัวแทนนะครับ เอาไป ฝาก พลายเลิฟนะครับเพราะว่า เขาไม่กล้าไปครับ เขามีช้างน้อยครับผมก็มีช้างใหญ่ก็เลยให้ให้ผมเอาไปให้นะครับผม
ช้างใหญ่จะภูมิต้านทานดีนะครับ
ครับผม ครับผมก็เลย เขาก็เลยให้ผมเอาไปให้พลายเลิฟนะครับ
อันนี้คืออะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม จาก
คุณ คุณอะไรครับ
พลอยแก้วนะครับจากคุณแม่พลอยแก้วครับเป็นผู้ส่งมาให้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปส่งให้กับบ้านพลายเลิฟนะครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์คู่ใจครับผม นี่นะครับผม
รถแรงครับ
รถแรงนะครับผมแต่คนไม่แรงคนเก๋นะครับผม ตามมาเลยครับผม
ไปครับ
เลยไปเลยที่ อ่านะครับตอนนี้เราก็เดินทางถึงบ้านของพลายเลิฟนะครับผม เพื่อจะเอาของฝากจาก FC มาให้นะครับ ที่ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเราจะมาถามอาการของพลายเลิฟครับวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม
ก็เมื่อคืนก็กินหญ้าหมดสองสองถุง
โอ้ครับ
เมื่อเช้าก็กิน กินนี่อิ่ม
ครับ
อิ่มแล้วนอนนอนนอนพัก
ครับแล้วอาการบวมหายไหมครับ
อาการบวมหายหมดแล้วก็กินหญ้าปกติเห็นมีมี ถ่ายออกมาแล้วเป็นก้อน
ครับ
แต่ว่าก้อนยังไม่ใหญ่เนาะก้อนเล็กอยู่
ครับผม ครับ ครับ
ผ่อน
ตอนนี้ก็นอนอยู่ใช่ไหม
นอนนอนนอนพักผ่อนค่ะ
ครับ
คือเขาสบายดีแล้ว แต่ว่าเขานอนพักผ่อน
ครับเพื่อจะได้มีเลขเนาะ
ค่ะ นอนพักผ่อนมีเอาแรง
ตอนนี้ก็ฆ่าเชื้อโดยปูนขาวอ่ะ
ค่ะ เปลี่ยนสถานที่ออกไปให้น้องเขาอยู่ข้างนอกนอน
ครับ นี่นะครับบริเวณครับ ฆ่าเชื้อครับเอาปูนขาวมาโรยนะครับ
โรยทั้งหมดเลย
โรยทางบนในโรงช้างเลยครับ
ค่ะ
สองหลังเลยครับผม
เนาะคือสิหนาวเนาะ
ฮะ
โลกนี้มันหนาวบ่
ครับหนาว
น้องเห็นบ่หนูเขาตากแดด
ครับจุดจุดไฟไว้
มีมี FC บางท่านบอกว่าทำไมไม่ชุบน้ำชุบอาบน้ำให้น้อง อาบไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเพราะเพราะถามมาใหญ่เถาเพราะบอกว่าอย่าเผาอาบ
ครับสร้างไงคือกันขันบ่สบายกับให้อาบน้ำคือกัน
แม่น ช้างเล็กช้างโตก็ห้ามอาบน้ำจนกว่า
ครับผมห้ามอาบน้ำ หายดี
เราว่าหายดี
ครับ
เราค่อยอาบ
ถ้าเราไปจับหูเขาหูเขาหรือบุญเนี่ยเขาหายถึงจะอาบน้ำได้
คือ ตาแกบอกว่าวันพฤหัสนี้แหละ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาให้อาบน้ำรอเลยแกบอก
ครับผม
ตอนนี้ยังยังไม่ให้อาบน้ำคือเช็ดน้ำยามีน้ำยาเช็ดอยู่
ครับ
ก็เวลาเราปัดออกเนาะปัดดินออกแล้วก็เช็ดน้ำ
ครับผม
พอเช็ดน้ำยาเสร็จเขาก็เล่นดินมันก็เหมือนเดิม
ครับ
ก็ดูเหมือนไม่ได้อาบน้ำ
ครับ
ก็ดีขึ้นแล้วค่ะนอน แต่นี่คือนอนกลางวันนี่ก็บ่ายโมงแล้วเนาะ
ครับบ่ายโมงครับ
บ่ายโมงแล้ว
ก็จะเหมือนคนแหละเวลาไม่สบายก็อยากนอนเนาะ
ใช่กินอิ่มแล้วคือว่าอิ่มในส่วนหนึ่งของเขา
ครับ ครับ
แต่ตาบอกว่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งให้กินอะไรนอกจากหญ้า
ครับ
ก็มี fc บอกว่าทำไมไม่ให้น้องกินนู่นนี่นั่น อาจจะเคี้ยวง่ายคือท้องน้องก็ไม่ค่อยดี
ครับ
อาหารที่ดีสำหรับช้างก็คือหญ้า
ใช่ครับผม
ค่ะเขาเป็น ถ้าพูดตรงๆก็เหมือนเขาเป็นสัตว์เนาะ
ครับ
หญ้าคืออาหารหลักของเขา
ครับ
ตัวนั้นจะไปปรับสมดุลร่างกายเขาเอง
ครับ
ของพวกพวกเมลอนพวกแอปเปิลตอนที่เขาร่างกายแข็งแรงแล้วก็กินเป็นอาหารเสริมได้
ครับ
แต่ตอนนี้ต้องหญ้าก่อน
ครับ
ขนาดอ้อยยังไม่ได้กินเลย
ครับผม
เพราะว่าปากน้องเป็นแผลเนาะ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ แผลหายปากแดงขึ้นเหรอ
อ๋อ
มือที่ว่านั่น ปากนี่ม่วงจนว่าตกใจม่วง
ครับ
ขนาดปากตรงที่ ผิวหนังข้างนอกอะดำๆอะยังเป็นสีม่วงเลย
ครับ
พอที่นี่แกเป่าออกไปออกมาสุดออกเหรอ มันหลุดออกเหรอ
ครับ
ก็โอ้ยตอนแรกนี่ก็ไปหับเอาเรามาอีกแต่ตอนเสาร์เรามาเอง
ครับ
ตอนแรกก็
ย้านฝนตก
จันฝนตกไปหับเรามา
ครับ
สู่ พูนบ่แม่นประหัดนี่เด้ประหัดนู่นอีก เราก็แต่สิอืมสิมาเป่าปิด
เซาเป่า เป็นสองอาทิตย์พอดี
แม่
วันอาทิตย์กว่าๆเนาะบ่ฮอดสองอาทิตย์กว่า
เราก็มาเป่าช่วงอาทิตย์ เมื่อวันอาทิตย์นั่นก็อันหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะ
ครับ วันอาทิตย์กว่า
ประมาณ
เพราะวันพฤหัสนี้อาทิตย์กว่า
ไม่ใช่ประหัสนี้นะ
หัสจะถึงนี่บ่แม่น
ไม่ใช่ประหัสที่ถึงนี้ไม่ใช่พระ
หัดหลังอีก
ประหัสหลังไปอีก
โอ้ เป็นเกือบเป็นสองอาทิตย์สองอาทิตย์กว่า
ใช่สองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์
ครับ
แก บอกว่า มันดีขึ้นแล้วหายแล้วตอนที่แกบอกบอกว่าอีกสองวันสามวันจะกินหญ้าได้ก็กินของแก
ครับ
วันที่สองบ่ายๆก็เริ่มหยิบหญ้า
ครับ
วันที่สามก็กินทั้งวันทั้งคืน
ครับ
แล้วนี่แกก็นัดบอกว่า วันพฤหัสนี้จะให้กินทุกอย่าง
อืม ครับ
อืมคุณว่าเป่าให้มันเจ็บๆก่อน
ครับ
เขาเขาเขาหนาวเนี่ยแบบร่างกายเขาเย็น
ครับ
คืออยู่แต่ในโฮมต่างหกมือเนาะเขาก็ยันถือฝนยันเขาหนาวแต่ตาแกบอกว่าเอาออกข้างนอกได้
ครับ แม่น
ก็เอาเดินออกกำลังกายนิดนึงแล้วก็เดินมาบ้าน
อ๋อยืดเส้นยืดสายเนาะ
แต่ตอนนั้น มันยืดเส้นยืดสาย ตอนเช้า นี่เขานอนจังสิเขาอุ่นดีนะ
ครับ
ร่างกายอุ่น
เราก็จะไปแอบดูไกลๆครับว่านอนอยู่ครับ
แอบดูได้ค่ะ
ครับ เราก็จะไม่ใช้เสียงนะครับกลัวเขาตื่นนะครับ เราก็จะปล่อยให้เขานอนครับ เพื่อเขาจะได้มีแรงนะครับผม ดูครับนอนกระพือหูนะครับ อย่างสบายใจครับผม การก็เริ่มดีขึ้นมากแล้วนะครับ ณวันนี้นะครับผม ตื่นแล้วครับน้องตื่นแล้วครับผม ใจจะ นอนอิ่มแล้วครับ ลุกขึ้นนะครับ ใส่จะมีแรงนะครับนอน นานแล้วนะครับก็จะมีแรงแล้วนะครับ เจอจะปกติทุกอย่างครับ ก็ยังบวมนิดๆนะครับที่ ข้างล่างครับ ตรงพุงแก้มครับใต้คางนะครับ ก็จะเดินมาหาเราครับ สงสัยอยากทักทาย เอฟ ซี นะครับ ดีครับหน่อยแล้ว ดูครับก็ ตาก็สดใสร่าเริงดีนะครับ วิ่งไปมาครับก็เรียกว่าการเลื่อนปกตินะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ fc ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม แล้วก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งในช่องพลายเทิร์นของเรานะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ fc ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ